บอนควายไทย
พามาชมวิวสวยๆ วัดคอกช้างอำเภอท่าชนะ
โอ้ยขันยาวโหด แต่ว่ามีรอยคนขึ้นมาอยู่นะ
ขึ้นทุกวันเลยเราเดิน คนมาเที่ยว
ทำขั้นยาวเกิน
ผัดเชียวเหรอ
ก้าวยาว
ทะเลหมอกก็มี
ทำไมเห็ดทำลื่นๆอย่างนี้ล่ะเนี่ย
ฮะ
เป็นตะหลุดลงไปไหม
ทะเลหมอก บอบอบอ โอ้ยหอมเลย
น่ะเห็นทำหกเนี่ย
สูงเรานี้สูง
โอ้
เขียวไหม
ปูกระเบื้องด้วย
โอ้ผมว่าหวัดเสียวนะ มันจะเตือนหรือเปล่าวะ
เออ
น่าจะมืด อืมก็เลยมองดู ล่ะ โอ้โห เนี่ยมีคนมาเดิน
ไม่กล้าไปเดินหรอกกลัว
ฮะ มันสั่นๆหรือเปล่า
สั่น
ฮะ
เออ
โอ้ <laughs> ว่ามันถล่มใช่ไหม
เออ
ไม่ถล่มหรอกมีเสาอยู่
ไม่มีเลย
เสาเนี่ยมี มันอยู่ได้เนี่ยลอกชักมาจากด้านล่าง
อ๋อเขาทำบุญไง
เนี่ยมีมีธูปเทียนมาไหว้พระได้
เราไม่ได้เตรียมมาอู้ตรงโน้น มอง
พระพุทธประสงค์ โอ้ผมดูว่าเวียนหัวยังไงเจ้าคนนะ คุณว่าอย่างนั้นไหม
อืม ตรงโน้นหมอกคน
โอ้โห ใครกล้ามาทำได้
เออ
เอาไม่กล้าออกไปนักนอก <laughs> เสียว
ไม่กล้าไปกลัวมันหัก
<laughs> นี่ทะเลหมอก
มันซ้อนย้อนแสงไม่ได้
ทะเลหมอก ท่าชนะสุราษฎร์ธานีใช่ไหม ทะเลหมอกท่าชนะ ภาคใต้มีหมอกตอนนี้ดู มันสั่นๆนะ
อืม สั่นเห็นไหมน่ะ
มันก็สั่นบ้างนะเพราะเป็นสถานที่ก่อสร้างไม่ได้เห็นธรรมชาติ นี่ไงราวแล้วเอาถอยถอยถอย ราวแล้ว <laughs> มันเวียนหัวมันยังไงพี่ลึกไปกลแผ่นดินไหวหรือเปล่า พอแล้วใช่ไหม
เอาทาง
ลงเดินไปลุ้นข้างนอกดีไหม
ไม่ไม่อย่าไป
<laughs> เดี๋ยวผมลองเดินไปดู
อย่าไป
นี่แม่ชีมากวาด เนี่ยเดินได้มา
จอดซื้อไข่เค็มด้วยนะ เอาไปไว้กิน แต่อีแค่เสี่ยงถ่ายวิวอย่าไปเสี่ยง
<laughs> ตานอน
ถ่ายตรงนี้ก็ได้
เอาละถอยถอยถอยอ่านะผมเดินสำเร็จคุณไม่สำเร็จ ขั้นสุดท้าย
กลัว
<laughs> ผมสำเร็จคุณกลัวคุณมันขี้กลัว
เนี่ยดูสินี่ทางลงเนี่ย
มันสั่นๆนิดแหละเพราะว่า